สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาดูน้องเสาร์ห้าแต่เช้านะครับ ก็ คิดถึงครับผมกลัวเขา ไม่เห็นควานนะครับผม จะลองหานะ ลองหาลองเรียกนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ตัดหญ้ามาครับมีมีเพื่อน อันนี้ช้างตัวนี้อายุประมาณ แปดเก้าปีนะครับ ตัวนี้ครับก็สูงกว่าเสาห้าไม่เยอะครับ เนี่ยวันนี้ก็ กินน้ำเสร็จนะครับ ขนหญ้ามาให้เขานะครับผม นี่ก็ วันนี้ก็ ก็ <laughs> สวัสดีสวัสดีครับผม ก็วันนี้ตัดปุ่มไม้นะครับผม ก็อาจจะมุม ไม่ได้เอา ไม้มานะครับผมไม้ตั้งนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะทำภารกิจปลูกหญ้าต่อนะครับผม ก็น้องเสาร์ห้าจะเป็น ช้างวัดป่าเจียงแล้วครับผม จะยกให้เจ้าอาวาสนะครับพระอาจารย์คำหารปัญญาทุโลนะครับ ท่านก็เป็น พี่ของคุณแม่แท้ๆนะครับ พี่คนโตนะครับ คุณแม่ก็จะเป็น ลูกเอน้องคนที่สองนะครับ ก็ จะมีท่านนะครับยกโยนหญ้าให้นะครับ ว่าท่าน รักช้างนะครับ ก็ แกได้สั่งอยู่ครับว่าจะให้ฝังตะหม้อ ไว้ใกล้ใกล้ๆต้นไม้นะครับ เพราะว่าผูกไว้ในต้นไม้กลัวต้นไม้ตายนะครับ ก็ ถ้าวันนี้ปลูกหญ้าเสร็จนะครับ ถ้าฝนจะตกก็จะเอาน้องปุ้มปุ้ยนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ น้องเสาห้านะครับ จะให้ได้ไม่เหงานะครับ ก็อยู่คนเดียวกลัวเหงานะครับผม เพราะ เอ แกน้องเอน้องเสาห้าแกชอบอยู่ ใกล้คนนะครับ ชอบติดควันนะครับ ก็ ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรครับผม ก็อีกอย่างเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับ ตัวเขาขาดหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าช้างอยู่ แถวนี้เยอะครับผม กลัวหลุดไปหาเขาตัวใหญ่กว่ากลัวเขาก็ทำร้ายเอานะครับ ก็ เป็นห่วงธรรมดาครับ ช้างครับ ดูครับผมทาขั้นต้นไม้ เวลาถูต้นไม้นะครับ ก็ เดี๋ยว สงสัยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวก็มันพระอาจารย์ เจ้าวาดแกจะได้เดินมาหานะครับ แกเคยสั่ง ว่าฝึกช้าง ชนงากับน้องขวัญนะครับ น้องขวัญนี้ จะเป็นน้อง เกิดปีเดียวกันครับ แต่น้องขวัญน่าเกิดเดือนตุลานะครับผมน้องเสาห้าเกิดเดือนเมษา ก็อายุห่างกันห้าหกเดือนครับผม แต่น้องเสาห้า จะล่ำกว่านะครับ ก็ คันครับผม กลับไปต้องไปตัดหญ้าให้ อีกสามตัวนะครับน้องพลอยน้องปุ้มปุ้ยครับ นำโชคครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะผูกไว้นะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็พระกำลังฉันข้าวเสร็จนะครับ ก็วันนี้ก็ มาแต่เช้าครับวันนี้แวะตัดผม ครับผมพอดีเห็นช่างนะครับผม ขี่รถผ่านช่างนะครับ ก็เลย ตัดผมนะครับผม ก็ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วครับน้องเสาร์ห้าครับผม ตั้งแต่ฝนตกครับวันสองวันครับ สูงไอ้ชั้นนะสูงแล้วสูงสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับด้วยครับครับด้วย เสีย ครับแล้ว ยกขาสูงไอ้ชั้นสูงขา ขาสูง ยกขาสูงด้วยสูง สูงนะครับสูงไอ้ชั้นเห็นไหมขาสูงยกขามวย ยกขาสูงโอเคสูง ไอ้ว่าไหนสูง สูง อ่าสูง ครับสูง ไม่ใช่ขึ้นต้นไม้นะครับ ดูครับผม โอ้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผม มันอยู่ ในวัดป่าเจียงนะครับ หญ้าตัดมาโยนให้อย่างเดียวครับ พระอาจารย์นะครับผมหลวงพี่เจ้าอาวาสนะครับ บนแต่ ช้างไม่ได้กินครับผม โยนจน ควานตัดจนมีหญ้าจะตัดแล้วครับ ก็ถูต้นไม้ก่อนแป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะได้ไปผูกไว้นะครับ งาใหญ่ครับผม โตขึ้น น่าจะ เหมือนทองใบนะครับ <laughs> พูดไปนะครับผม ไม่มีน้ำสระครับผมปล่อยให้เขาเล่นนะครับ เพราะว่าดินอยู่นี่จะเป็นดินดินทรายครับผมไม่ใช่ดิน แบบดินแบบเขาเรียกดินอะไรครับดินแบบ เหมือนบ้านผมนะครับ จะแฉะนะครับดินนี้ น้ำจะไม่ขังถ้าขังก็ ไม่แฉะมากนะครับ ดินนี้ดีครับ แต่บ้านผมแฉะครับผมไปดู น้องปุ้มปุ้ยน้องน้ำโชคครับ เจาะเป็นสระหมดแล้วครับ นี่ก็ จะค่อนข้าง ติดกับน้องเฮ้เฮ้ ดันต้นไม้ลงเดี๋ยว พระอาจารย์ด่ามามามา เฮ้มามามา มา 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 ดูครับลืมคลิกแล้วครับ ปล่อยให้เดินเล่นแป๊บเดียวครับผมเอ๊ สูง กขนาดสูง สูงสูงเฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ไม่เนาะ กขนาดสูงแล้วสูง ป้าเฮ้ มา ไม่เลยมา ผูกไว้แล้วครับผม โอ้ย เฮ้มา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  ตัวมา จุดจุดต้นหน้าครับ โถ่ย โอ้ยมา มามา มา เดี๋ยวมามา มาโอเคมามา มา จำได้ครับ มา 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 ครับ ครับไอ้ต้องเพื่อไอ้สุกยี่บุญบ่ สูงเก็บเลยเก็บ นี่ไหมจับมวยจับ จับมวยจับ สูงจับ จับเอาสี่จู บนสูงจับมวย สูงจับมวยจับ จับ นี่ไหมสูงจับ จับเลยจับเออจับ เออ ไอ้ต้องพูด จับมวย จับเลย นี่ สูงจับมวยสูงจับ จับมวยจับ เอ้ยเนาะ จับ จางไม่ไม่ยอมกลับเลย เดี๋ยวจะหอบหญ้าไปครับผม เฮ้ยหอบเลยหอบ หอบไหม หอบไหม เดี๋ยวมา เออ เออ เอาไป เออ มา เดินมา หอบใหญ่ครับผม หอบไหม หอบเร็ว หอบดีๆหอบไหม ฮึบ เดินมา หอบมา เดินมา หอบมาครับ เดินมา ฮึบมา อืม อ่ะ อืม ตัวหนึ่งเก็บ ก็ท่านใดดูคลิปนี้ฝากติดตามด้วยครับผม ช่องเล็กๆนะครับน้องเสาร์ห้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับผม ขอให้มาวัดทุกวันขอให้บุญช่วยนะครับให้มี โฆษณาเร็วๆครับผม ขอบ สวัสดีครับเร็วขอบคุณครับเร็วมามา มาขอบคุณครับเร็ว ครับหน่อยสูงเสียง เสียงด้วยครับ เสียงนี่ดิ เสียง ครับผม สวัสดีครับ